เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NiaGamerCh กันด้วยนะครับ วันนี้มาต่อกับ EP 2 กับโปรแกรม Scratch นะครับ EP 2 ตามที่ได้พูดไว้นะครับ จะมาสอน เอาเมาส์หาย เมาส์หายไปไหน เดี๋ยวเมาส์หายไปไหนทุกคน อันนี้นะครับจะมาสอนเกี่ยวกับไอเมนูตัวนี้นะครับ ไอตรง x point y point แล้วก็direction พวกนี้นะครับ จะมาสอนใช้นะครับ อันไหน ใช้เป็นผมก็สอน อันไหนใช้ไม่เป็นก็ผมก็จะข้ามไปเหมือนเดิมนะครับ มา เริ่มกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ ตามที่ ก่อนจะเริ่มได้นะครับ ก็ต้องมี when I start ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องมี เมื่อคลิกธงเขียวนะครับ ให้ทำซ้ำตลอดเวลานะครับทำซ้ำตลอดเวลา ทำซ้ำตลอดเวลาแล้วนะครับ เมื่อ อะไรเดี๋ยวเอาตัวนี้ออก เมื่อนะครับ ทำซ้ำตลอดละเวลา ให้ ค่า ให้ตรวจสอบก็ได้นะครับ เอาท่ามาเอา if ออกมานะครับ if เอา if ออกมา if แล้วนะครับ ถ้าตรวจสอบค่าว่า เท่ากับอยู่ไหน เท่ากับ เท่ากับอยู่นี่ ถ้าตรวจสอบว่าเท่ากับนะครับ เท่ากับอะไรเท่ากับ x นะครับ x ถ้าตรวจสอบว่า x เท่ากับ50ให้ทำการ แสดงเสียงออกมานะครับ เป็นเสียงเมียวนะครับ ไม่ใช่มันรันออกมาแบบนี้เนาะ โอเคครับ ลองดู เดี๋ยวอย่าพึ่งนะครับ ผมจะทำคำสั่งให้ตัวละครเราสามารถเดินได้ด้วยนะครับ ก็คือใช้เป็น ปุ่มนะครับ ก็ใช้เป็นปุ่มซ้ายขวานะครับ เพื่อบังคับตัวละครนะครับ ของเราให้เดินไปด้านหน้าด้านหลังนะครับ ก็สามารถทำตามได้เลยนะครับ คลิปที่แล้วอธิบายไปละเอียดมากนะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ผมก็ อันไหนคำสั่งไหนที่เคยอธิบายไปแล้วก็จะไม่ค่อยอธิบายอีกนะครับ จะไม่อธิบายซ้ำอ่ะนั่นแหละครับ พูดได้ง่ายคือผมจะไม่อธิบายซ้ำคำสั่งนะครับ เพราะว่า ถ้าอธิบายซ้ำคลิปมันจะนานแล้วก็น่าเบื่อนะครับ ก็เลยไม่อยากอธิบายซ้ำเท่าไหร่เนาะ ก็ให้เราไปลากเมื่อกดปุ่มนั้นกดปุ่มนี้ออกมานะครับ แล้วก็ไปเอา point in direction กับ step มานะครับ อ่ะ point in direction นะครับ ตัว right ให้เราเป็น 90 ตัว left ให้เราเป็นลบ 90 นะครับ ให้เราเขียนลบ 90 นะครับ เอาทำไมไม่เขียนล่ะ ลบ 90 ลองดูนะครับ จะสังเกตว่าตัวละครเรากลับหัวใช่ไหมครับ ลืมไปไหม นี่ตรง direction นะครับ อย่าลืมมากดตรงนี้ ทีนี้ก็ปกติแล้วนะครับ นี่เห็นไหมครับ พอถึงพิกัด 50 มันก็จะเมียวเมียวทันทีนะครับ สุดยอดนะครับ ใช้ได้แล้วนะครับ อันนี้คือคำสั่งของไอตัว x position นะครับ ต่อไปเป็น y นะครับ ตัวพิกัด y position นะครับ เราก็ไปหาดึง y ออกมา ดึง y ออกมาวางแบบนี้นะครับ ถ้า y เท่ากับ 50 นะครับ ก็ใช้เป็นลูกศร up ลูกศร down ทีนี้ up down ลบไอ้นี่ออกนะครับ ลบออกเลย แล้วก็เปลี่ยนเป็น change y แทน ใส่แค่ change y นะครับ อ่ะ change y down ให้เราเป็นลบ10นะครับลบ10ส่วน change y up นี่ให้เป็น10นะครับ แบบนี้นะครับ เราลอง run เป็นครับขึ้นลงได้ ถ้าขึ้นไปถึงพิกัด 50 ขึ้นไป เอ้ยไม่ ถ้าโดนพิกัด 50 ก็จะลองนะครับ เห็นไหมครับ ผมขอบอกบั๊กก่อนเลยนะครับ บั๊กก็คือการที่เราใช้นะครับไอ้ปุ่มแบบนี้นะครับ มันจะเป็นการเคลื่อนที่ที่แบบไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ มันจะแบบเดินแบบนั่นแหละ มันจะกดแล้วประมาณหนึ่งมันก็เคลื่อนจึ๊บแล้วมันก็จืดไปอ่ะนะครับ เพราะฉะนั้นแนะนำนะครับ การทำเคลื่อนที่ห้ามทำแบบนี้เด็ดขาดนะครับ เพราะว่าการเคลื่อนที่มันจะไม่สมบูรณ์นะครับ วิธีทำให้เราทำอย่างนี้ครับ ให้เราเดี๋ยวสอน direction ก่อน direction นะครับ ก็ใช้เหมือนกันเลยนะครับ direction เอาออกมาถ้า direction เท่ากับ 50 องศา ให้มันล้อมเมียว ก็เราก็หมุนหมุนเอานะครับ หรือใช้คำสั่งอะไรหมุนลักษณะประมาณนั้นครับ ส่วนการเดินนะครับ การเดินห้ามเด็ดขาดเลย ห้ามใช้แบบเมื่อกี้เลย เพราะว่ามันการเดินถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ แต่ว่ามันจะเดินแบบแปลกๆมันจะขึ้นแบบตัวเมาส์นะครับ มันจะตึกแล้วก็ตืดขึ้นไปอ่ะ มันจะเดินก่อนทีนึงแล้วก็หยุดแล้วก็ค่อยๆไหลไปอ่ะ มันไม่สวยงามนะครับ เราต้องใช้เป็นเมื่อคลิกตรงเขียวนะครับ แล้วก็มาที่ control เอา forever ออกมานะครับ พอได้ forever ลาก if then ออกมานะครับ แล้วก็ให้มาหาตรง sensing นะครับ หาคำว่า key space นะครับ เปลี่ยนจากคำว่า space ให้เป็น up down right left นะครับ ตามที่เราต้องการเลยนะครับ เช่นของผมจะเอาเป็นปุ่มขึ้น ผมก็ up นะครับ แล้วก็มาหา motion นะครับ แล้วก็ไปเอา move ออกมา เอ้ยไม่ใช่ move ไปเอาไอตัวนั่นออกมา change y เออ เอา change y ออกมาแบบนี้นะครับลองดู run เห็นไหมครับ มันจะขึ้นไปเลยแบบไม่มีอะไรหยุดเลยนะครับ การทำลงก็เหมือนกันนะครับ แค่ Copy ออกมาแล้วก็เปลี่ยนจากขึ้นเป็นลง 10อ่ะลองดูนะครับ เห็นไหมครับ มันจะไปทันทีทันใดเท่าที่เรากดเลย เรากดรัวๆอย่างเงี้ย เนี่ย ขึ้นลงรัวๆอย่างเงี้ยมันก็ได้ทันทีนะครับ ขึ้นลงเห็นไหม ได้ทันทีเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราไปใช้ไอ้ปุ่มตรงนี้นะครับ มันจะแบบตึกตึกตึกไปนะครับ ลองดู อันนี้จะใช้เป็น x นะครับ x ใครจะใช้ x ก็ได้หรือใครจะใช้เป็น move ก็ได้นะครับ แต่ move ก็ต้องใช้กับ direction นะครับ อันนี้จะให้เป็นปุ่มขวา ปุ่มขวาผมจะเอาเป็นบวกก็ถูก ปุ่มซ้ายเป็นลบลบ10เป็นลบ left left โอเค ลองดูนะครับ ขึ้นลงรู้เห็นไหมครับ มันจะแบบเสถียรกว่า เห็นไหมครับ เห็นไหมสังเกตดีๆ เนี่ย เห็นไหมมันจะแบบตึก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 อ่ะ เห็นไหมมันเดินทีนึงแล้วมันก็ค่อยๆมา แต่ถ้ามันขึ้นมันก็ขึ้นเลยแบบนี้ เห็นไหมครับ นี่ครับ เพราะฉะนั้นแนะนำให้ใช้แบบนี้ดีกว่านะครับ วิธีทำก็ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับสำหรับการเดินซ้ายขวาของ forever ทำไง copy if มาครับ แล้วก็เปลี่ยนจาก key down เป็น key right หรือว่า key left นะครับ แล้วก็เปลี่ยน change y by นะครับ เป็น change x by แค่นั้นนะครับ change y by เป็น change x by นะครับ ง่ายๆนะครับ ง่ายๆคำสั่งง่ายๆนะครับทำได้ทุกคน ลองทำดูนะครับ การต่อนะครับ การต่อเราจะไม่เอา if ไปต่อในนั่นเลยนะครับ เราจะเอามาต่อแยกนะครับ เราจะไม่เอาต่อติดนะครับ โอเค ดูนะครับ เราจะไม่เอา if มาไว้ใน if นะครับ แบบนี้ไม่ใช่นะครับ ถ้าเอา if มาไว้ใน if แบบนี้ก็คือไม่ใช่พังเลยนะครับ ต้องเอา if ออกมาต่อ if แบบนี้ถึงจะถูกต้องนะครับ ลองรันนะครับ การเดินมันจะนิ่งขึ้นแล้วก็ดีขึ้นนะครับ สมมติผมกดลง มันก็ลง กดลงแล้วก็ผมจะกดไปด้านขวาด้วยเห็นไหมครับ มันก็จะมาแบบนี้ แต่ถ้าเป็นคำสั่งนั้นมันก็มาแต่แบบ lag ๆอ่ะเหมือนโทรศัพท์มัน lag อ่ะเออนะครับเพราะฉะนั้นแนะนำให้ทำแบบนี้ดีกว่าสำหรับปุ่มการเดินนะครับ อ่ะ ปุ่มการเดินเสร็จแล้วนะครับ ต่อไป มาดูที่ look นะครับ look ตรงนี้นะครับ costume number นะครับ costume number หรือว่า name background number เอ้ย backdrop อันนี้เอาไว้ก่อนผมไม่รู้ backdrop ใช้ไม่เป็นนะครับ size มีวิธีทำอยู่นะครับ วิธีทำก็คือ ให้ทำเหมือนกันเลย เอาลากไอ้ตัวนี้ออกมานะครับ แล้วก็ ลากทำซ้ำนะครับ ลาก ถ้าออกมาหรือว่า if นั่นแหละ ลาก if ออกมานะครับ แล้วก็ไปที่ operator เอ้ย operation นะครับ แล้วนะครับ ถ้าเกิด เนี่ย ถ้าเกิด ผมจะให้ถ้าเกิดไอ้ move นะครับ move ไปทางขวา เดินไปทางขวาแล้วพิกัดเท่ากับ 50 นะครับ ให้ทำการ เปลี่ยน switch costume มันนะครับ โดยการที่ผม จะมาที่ switch costume นะครับ แล้วก็ ลาก costume ตัวนี้มาใส่นะครับ เป็น number นะครับ ลองเดินดู เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะ ลองเดิน ใช่ไหมปะ ผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ไอ้พวกคำสั่งตัวนี้นะครับ อ่ะ เอาเป็นว่าช่างมันนะครับ เพราะว่า ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ไอ้ใน look เนี่ย ผมไม่ได้ใช้อะไรเลยที่เกี่ยวกับไอ้ปุ่มด้านล่างตัวนี้นะครับ ต่อมามาที่ sound ก็ volume ก็แค่เพิ่มเสียงลดเสียงก็ไม่ได้ ผมก็ไม่ได้ใช้เหมือนกันนะครับ หลักๆที่จะใช้ก็คือในโหมด sensing เนี่ย sensing ผม ใช้บ่อยนะครับ ไอ้ sensing มาดูกันที่ sensing กันเลยครับ sensing ตัวแรกนะครับ sensing ตัวแรกเป็น touching นะครับ touching ก็คือการแตะนะครับ การแตะ เอาแรกเหมือนเดิมครับ สร้างขึ้นมาใหม่อีก สร้างไอ้ตัวนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดตัวละครเราไปแตะกับเมาส์ point center นะครับ ให้ทำอะไร ถ้าเกิดตัวละครเราไปแตะกับเมาส์ ทำอะไรทีนี้มาดูกัน ให้ทำการ ย้ายมันหนีทันทีก็คือ go to random ก็คือให้ไปที่กัดไหนก็ได้นะครับ ปุ๊บ เห็นไหมครับ มันก็จะหนีจากเมาส์เรา เห็นไหมครับ เราก็จะไม่สามารถแตะมันได้ นี่คือคำสั่ง touching นะครับ touching ก็คือการแตะนะครับ เนี่ย ถ้าว่าไปโดนตัวละครก็คือมันวาร์ปหนีเลยนะครับ นี่นะครับ นี่โอเคครับ ต่อไปนะครับเป็นคำสั่งใน sensing เหมือนเดิม แต่จะเป็น touch color นะครับ touching color นะครับ touching color หมายความว่ายังไงมาดูนะครับ ไม่ใช่เอาไว้ตรงนี้ touching color นะครับ color หมายความว่ายังไงครับ color คือสีใช่ไหมครับ ถ้าชนกับสีสีไหน สีไหนยังไม่มีสีนะครับ เดี๋ยวขอสร้าง object ขึ้นแป๊บหนึ่งนะครับ ถ้าชนกับสีไหน สีเขียวแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดหายไปไหนทำไมไม่มา อ๋อนี่นะครับ ถ้าเกิดมันชนกับสีเขียวนะครับ ผมจะให้ดูดสีเลยเพื่อความแม่นยำนะครับ ถ้าเกิดชนกับสีเขียวให้ทำอะไร ให้วาร์ปหนีนะครับ เหมือนเดิม ลองเดินไปดู เห็นไหมครับ ชนกับสีเขียวมันก็จะวาร์ปหนี เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ อันนี้คือ touching color นะครับ ก็คือชนกับสีนั้นๆนะครับ ต่อไป ถ้าอันนี้คือถ้าสีม่วงตรงนี้ไปชนกับสีตรงนี้ ให้มัน go to อย่างนี้นะครับ ผมจะเอาดูดสีมานะครับ แล้วผมจะเอาสีส้มตัวแมวนะครับ สีส้มตัวแมว สีส้มตัวแมวไป touching กับสีเขียวบล็อกปุ่มตรงนี้นะครับ ไป touching กับสีเขียวบล็อกปุ่มตรงนี้ จะให้มันทำการ go to ใหม่ทันที ลองดูครับ เห็นไหมครับ ใช้ได้เหมือนกันกับคำสั่งเมื่อกี้เลยนะครับ แต่อันนี้จะเป็นเฉพาะเจาะจงเฉพาะสีนั้นๆมาชนกับสีนั้นๆเท่านั้นนะครับ ไม่มีคำว่าเอาสีอื่นมาแทนนะครับ เดี๋ยวไอ้ปุ่มนี้ผมหลุด อ่ะ ต่อมานะครับเป็นdirection mouse pointer ใช่ไหม ไม่รู้แหละ น่าจะใช่นะครับ ผมก็ไม่ได้ใช้เหมือนกัน อันนี้ อ๋อ อันนี้ก็คือให้ไปหมุนตามเมาส์หรือเปล่า ไม่รู้น่าจะใช่นะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะ ไม่เคยใช้ ผมจะลองเอามาใส่ forever แบบนี้ดูนะครับ เออ ช่างมันเถอะ อันนี้ถือว่าผมไม่รู้นะครับ ไม่รู้ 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 อันเมื่อกี้คือคำสั่งที่ผมไม่รู้เนาะ อันต่อมาเป็นคำสั่งนี้นะครับ คำสั่ง add นะครับ ไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่า แต่เป็นคำสั่งสำหรับการถามนะครับ ถามว่าทำอะไรนะครับ สมมติถามชื่อใช่ไหมครับ ถามชื่อ ถามชื่อ ผมจะเอาถามชื่อนะครับ ผมขอลากเปลี่ยนก่อน เฮ้ย ลากออกมานะครับ แล้วก็ผมจะเอาเป็นเมื่อคลิก Object นี้นะครับ ให้ทำการถามชื่อทันที ผมจะเข้ามาที่สีเขียวนะครับ แล้วก็เข้ามาเมื่อ on click นะครับ เมื่อโดนคลิกนะครับ ให้ทำการแสดงคำถามขึ้นมา ว่าคุณชื่ออะไรนะครับ ลักษณะคล้ายๆประมาณนี้นะครับ ทุกคน ให้ถามว่าคุณชื่ออะไรขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราลองมาคลิกดูปึ๊บ เห็นไหมครับ มันก็จะมีขึ้นช่องให้กรอกข้อมูลแบบนี้นะครับ แล้วก็จะถามว่าคุณชื่ออะไรนะครับ นี่คือลักษณะของคำสั่งนี้นะครับ ส่วนคำสั่ง answer answer ก็คือคำตอบนะครับคำตอบของเรา ตอนนี้คือยังไม่มีคำตอบเพราะเรายังไม่กรอกนะครับ ถ้าฮะอะไรนี่ ถ้าผมกดปุ๊บแล้วผมกรอกว่า GGG อ่ะกรอกชื่อไปนะครับ answer ก็จะเป็น GGG นะครับ เพราะว่าเรามีคำตอบแล้วนะครับ ต่อไปเป็นคำสั่ง key space อ๋อคำสั่งนี้เราเคยใช้แล้วนะครับ key space key space ก็คือ key ตัวนี้เพื่อเอาไว้สำหรับการเดินนะครับ ต่อมาคือคำสั่ง mouse down ทีนี้มาดู mouse down นะครับ mouse down จะใช้แทน click sprite ตัวนี้นะครับ แต่ว่ามันจะมีเงื่อนไขของมันนะครับ mouse down ก็คือการที่เราคลิกเข้าไปในปุ่มนี้นะครับ จะเกิดอะไรขึ้น มาดูนะครับ ให้ทำงานตลอดเวลา if คือคำสั่งมันจะยาวกว่าแค่นั้นแหละ แล้วก็แต่ว่ามันก็จะมีอะไรที่ดีกว่านะครับ เมื่อ mouse down ลงไปที่ปุ่มนี้นะครับไหนล่ะ นี่ ถ้า mouse down ลงไปให้ทำอะไร มาดูครับ ผมจะให้มันถามชื่อเหมือนเดิมนะครับ mouse down ลงไปก็ให้ถามชื่อเหมือนเดิม อ่ะ run ดูจึ๊กเห็นไหมครับ mouse down ลงไปก็ถามชื่อเหมือนเดิม เพราะฉะนั้น mouse down คือการกดกดเหมือนเดิมนะครับ แค่กดเหมือนเดิม แต่จะเป็นการกดแบบกดค้างได้นะครับ อันนั้นคือกดกดปล่อยเลยนะครับ คำสั่งต่อมา mouse x mouse y นะครับ อันนี้จะเป็นการตรวจสอบว่าถ้าเมาส์อยู่พิกัด x 50 ให้ทำอะไร อยู่พิกัดเท่าไหร่ให้ทำอะไรอะไรแบบนี้ เหมือนคล้ายๆกันเลยกับไอ้คำสั่งนั่นอ่ะ คำสั่งอะไรนะ ของ นั่นแหละผมจำไม่ได้นะครับ อันต่อไป set drag mode นะครับ set drag mode ทำอะไร นี่แหละครับ ใช้ควบคู่กันเลย set drag mode ก็คือปึ๊บเมื่อกดปุ๊บมันย้ายได้อันนี้อาจจะย้ายได้อยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นโหมดการแก้ไขมันย้ายได้ปกตินะครับ เราต้องจอใหญ่นะครับ แล้วก็ลองดู run นะครับ เมื่อกดปุ๊บให้มันสามารถ drag ได้แบบนี้นะครับ การ drag นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แต่มันก็จะ drag ได้ตลอดไปนะครับ ซึ่งวิธีทำให้มัน drag ได้เฉพาะตอนที่กดเท่านั้น ตอนที่ไม่กดก็ให้มันหยุดก็คือให้เราใช้เป็น if else นะครับ ถึงจะสามารถใช้ได้สมบูรณ์นะครับ ก็คือใช้ if else นะครับ ถ้ามีการกดเท่านั้นถึงจะให้มัน drag นะครับ แต่ถ้าไม่มีการกดนะครับ ไม่มีการกดนะครับ ให้มันทำการ no drag นะครับ no drag ก็คือไม่มีการ touch ได้แล้วนะครับนะลองดูลักษณะประมาณนี้ก็ลอง run กดเห็นไหมครับ ถ้ากดก็ได้ แล้วทีนี้ถ้าเรากดหยุดปุ๊บ มันก็ไม่ได้แล้ว แต่เมื่อกี้จะเห็นได้ เพราะว่ายังมี tag สำหรับการ drag อยู่นะครับ การเคลื่อนที่ได้อยู่เรากดนะครับ แต่ทีนี้พอเราเอา else มาใส่มันก็ไม่ได้แล้ว ถ้าเราไม่กดด้วยนะครับ ต้อง run เกมเท่านั้นถึงจะได้เนาะอ่ะคำสั่งต่อมานะครับ ใช้เป็น อันนี้ reset time reset time ก็คือการ reset เวลานั่นแหละครับ แต่ไม่รู้นะว่า time คืออะไร time เอามาจากไหน time เอามาจากไหนผมยังไม่รู้เลย เออ นั่นแหละครับ ช่างมัน ต่อมาเราเข้ามาใน operation เลยไหม operation อัน operation นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนใช้ไอ้อันไหนที่ใช้ง่ายๆผมอันไหนเนี่ยไอ้พวกเนี้ยคือเอาไว้สำหรับ random พิกัดก็ได้นะครับ อันนี้ก็เอาไว้บวกลบคูณหาร อันนี้เอาไว้เช็คว่าเท่ากับหรือมากกว่าน้อยกว่าหรือเปล่า อันนี้ใช้และต้องและหรือไม่นะอันนี้ก็คือการรวมนะครับ ก็คือรวมคำศัพท์หลาย ๆคำเข้าด้วยกัน เช่น ผมให้จะให้ say hello นะครับ แล้วทีนี้ผมต้องการให้ hello แล้วก็แสดงชื่อที่กรอกเข้ามาเมื่อกี้ด้วยปุ่มนี้นะครับทำไงมาดูนะครับแรกทำให้มันกรอกชื่อได้ก่อนนะครับ โดยการเมื่อคลิกนะครับ เมื่อคลิกให้ทำการถามชื่อทันทีแบบนี้ลักษณะประมาณนี้นะครับ แล้วทีนี้ยังไงต่อครับ ให้มาที่ที่ไหนล่ะ sensing นะครับ แล้วก็เอ้ยไม่ใช่ operation เอ้ย look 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 มาที่ look นะครับ แล้วก็ลาก say มานะครับ ลาก say มาไว้ตรงนี้นะครับ say มา hello แต่ตอนนี้ hello ยังไม่มีชื่อนะครับ hello แล้วเราก็จะเอา joy หรือเปล่านะครับ มาใส่ แล้วก็ hello ช่องแรกจาก Apple นะครับ เราจะเปลี่ยนเป็น hello นะครับ Apple เราใช้เป็น hello Hand เขียนไงนะ H E L L O hello นะครับ มันก็จะเป็นสวัสดีกล้วย เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นสวัสดีกล้วย วิธีทำให้เป็นชื่อทำไงนะครับ มาดู วิธีทำให้เป็นชื่อก็คือเอา answer นะครับ ตรงนี้มาใส่ไว้ใน banana มันก็จะได้เป็นชื่อออกมา ลองดูนะครับปึ๊บ เห็นไหมครับ hello ตอนนี้คือในคลาสของเรายังไม่มีชื่อ มันก็จะไม่มีอะไร กรอกชื่อไป ggg นะครับ ก็จะเขียน hello ggg นี่นะครับ คือการใช้คำสั่ง answer ตรงนี้นะครับ กับ say มาร่วมกันเนาะ ต่อมานะครับ จะเป็น operator ตรงนี้ก็จะเป็นการแสดงข้อความก็ใช้เหมือนกันก็ได้นะครับ เนี่ย การแสดงข้อความเอาคำว่า apple hello apple แต่ว่าจะให้แสดงออกมาแค่ตัวที่หนึ่งก็คือตัว A hello A เห็นไหมครับ ถ้าเกิดจะให้แสดงตัวสุดท้ายก็ hello hello E เป็นตัวที่ 5ลักษณะประมาณนี้นะครับ ต่อไปเลื่อนลงมาเลย variable ทีนี้ variable ก็คือสกอร์นะครับ การทำสกอร์นะครับ การทำสกอร์คือทำยังไง ผมจะให้เมื่อนะครับ เมื่อคลิกนะครับ แล้วทำการกรอกชื่อนะครับให้เพิ่มสกอร์ขึ้นมา สมมตินะครับเราทำการกรอกชื่อนะครับ แล้วเมื่อกรอกชื่อเสร็จ ผมจะให้ broadcast นะครับ ก็คือถ้าคลิกปุ่มนี้ปุ๊บ ปุ่มกรอกชื่อขึ้นมาแล้วให้ทำการ broadcast ขึ้นมาว่า GG นะครับ เมื่อไอ้ตรงนี้นะครับ ได้รับ broadcast ว่า GG มันก็จะทำการ add score ให้1สกอร์อะไรประมาณนี้นะครับ Add score ให้1สกอร์นะครับ ถ้ามีการกรอกชื่อก็คือจะได้รับสกอร์1สกอร์อะไรประมาณนี้นะครับ ชื่อ hh อะไรประมาณนี้ปุ๊บนะครับ ถ้ามีการกรอกชื่อก็จะได้รับสกอร์แค่กรอกชื่อก็ได้คะแนนแล้ว นี่เห็นไหมครับ คะแนนก็เพิ่มเรื่อยๆ อ่ะ นี่แหละครับ โอเคครับ จบไปแล้วสำหรับ EP 2 นะครับ EP 2 สอนใช้อะไรที่ยังสอนใช้ไม่ครบสำหรับ EP 1 EP นี้เริ่มเขียนโค้ดแล้วครับ เริ่มเรียงได้โค้ดแล้วเนาะ EP ต่อไปนะครับ EP ต่อไป EP 3 ผมจะมาสอนใช้ไอ้นั่นนะครับ ผมจะมาสอนใช้ทำเป็นเกม 1 เกมนะครับ 1 เกม 1 เกมในที่นี้จะเป็นเกมที่ไม่ค่อยยากไม่ค่อยง่ายเกินไป ผมจะใช้เป็นเกมไฟไอ้นกบินข้ามเสาอ่ะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูผมเคยสร้างมาอยู่นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาสอนนะครับว่าทำยังไงเนาะ คลิปนี้จะให้ดูตัวอย่างว่าเกมที่ผมจะสอนสร้างใน EP หน้าจะเป็นยังไงนะครับ มาดูนี่นะครับ ผมสร้างไว้ตรงนี้นะครับ Flappy Bird หรือเปล่านะครับ น่าจะชื่องั้นแหละ เห็นไหมครับ นี่นะครับเป็นเกมปึ๊บกดเริ่มครับ กด spacebar นะครับ เพื่อทำการกระโดดนะครับ ผ่านเสาก็ได้1คะแนน แต่ถ้าใครเล่นในมือถือนะเห็นไหมตกก็แพ้ over แบบนี้นะครับ แต่ถ้าใครเล่นในมือถือนะครับ สามารถใช้มือคลิกเอาก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นเนี่ย ใช้มือคลิกเอาก็ได้นะครับ หรือถ้าใครเล่นในคอมก็ใช้เมาส์กด หรืออาจจะใช้ปุ่ม spacebar ในการกดแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่ความถนัดหรือว่าแล้วแต่การเล่นนะครับ โอเคนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นอยากดูตัวอย่างนะครับ ว่าเกมนี้มันทำยังไง นะครับ ก็สามารถเอาลิงก์นี้ไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปเกมนี้สำหรับใครอยากลองเล่นนะครับ ผมจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิป ผมนะครับ ใต้คำอธิบายนะครับ แล้วสามารถมาลองเล่นนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า EP 3 เดี๋ยวผมมาสอนสร้างเกมนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปครับ แล้วก็ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ